น้ำตกตาดฟ้าเลย สวัสดีครับผมปลื้ม ทริป กินเที่ยวนะครับทริปนี้จะพาทุกคนมา adventure นะครับจะ พาทุกคนเข้าป่าครับไปเที่ยว ดูน้ำตก น้ำตกอะไรนะ
ตาดฟ้า
ดูน้ำตกตาดฟ้านะครับ น้ำตกตาดฟ้านี่จะอยู่ในเขตของอะไรดงสะคร่านนะครับ จะอยู่ในเขตของดงสะคร่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นรอยต่อติดกับของอำเภอน้ำหนาวนะครับ ดูเส้นทางครับโหดดี
ทางดีมีไม่ไปครับชอบแบบนี้
ของแท้ของจริงครับนี่ดูเส้นทางครับ น้ำตกนี้ไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยไปนะครับเดี๋ยวให้ไกด์นำทางของเรานะครับ น้องต้านะครับพาไปครับวันนี้ เคยไปไหม
ถนนดีมีไว้ขี่ครับ
Adventure ของแท้ของจริงครับ ดูเส้นทาง อย่างเล็กๆครับ เดี๋ยวลงก่อน มันไปได้เวลา โอ้โห ดูเส้นทางโหดครับ ผมต้องเดินลงเดินครับ ไม่ได้ไม่ได้อันตราย เอาลงมาเบาๆนะ นี่เส้นนี้ก็ได้นะ โอ้ ขึ้นได้ไหม ว้าว โอ้ โอ้ สุดจัดประหลาดบอกอีกแล้วจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตกช่วงหน้าแล้งครับ ไม่น่าจะมีน้ำนะครับ แต่ผมไปพาไปดูเอาบรรยากาศเฉยๆเส้นทางมันจะเป็นเส้นทางเขากันไฟนะครับ ดูครับ เนาะมันเป็นทางกันไฟ แต่เรามาถูกแน่นะมันลุ้นครับลุ้นว่าเราจะไปถูกไหม เพราะว่านี่มันเป็นเขตของภูผาม่านแล้วครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นรอยต่อของอำเภอน้ำหนาวนะครับ มันจะไปทะลุหมู่บ้านหรือ
แม่น
เส้นนี้เขาบอกมันจะไปทะลุหมู่บ้านนะครับ ลุ้นกันไปยาวๆนะครับ โอ้มีห้วย โอ้มีปลาไหมดูกัน โอ้มีปลาไหมครับนี่ มันเป็นฝ่ายกั้นน้ำนะครับขนาดเล็ก โอ้มีปลา
ยัง มึงมาถึงป่านนี้ ถึงมึงเลยที่มันเป็นจุง
ไปไกลมานะ
ยาอันนั้นดิ
ฮะ <laughs> เราจะหลงทางไหมนะครับต้องลุ้นครับ ไปต่อ ดูเส้นทางที่เรามาครับ แต่มันตาจะพาไปหลงครับวันนี้
ลองตาอีกแล้วครับ
<laughs> ตาอีกแล้วครับ ลองตาพาไปหลงครับติดตามชม โอ้ โหต้น เป็นต้นไม้อะไรนะต้น ที่มีนกกินอ่ะ ต้นไทรครับ โอ้มันเริ่มเลย มีนกไหม มาถึงตรงนี้เส้นทางเราวิ่งสะดวกเพราะว่ามันเข้ามา เอารถไถมาดันเป็นแนวกันไฟด้วยนะครับมันก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์วิ่งสะดวกขึ้น ป่านี้ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ช่วงนี้มันหน้าแล้งมันก็เลย ดูแห้งแล้งไปนิดนึงนะครับต้นไผ่หน่อมุ้งหน่อไม้โอ้เยอะนู่นข้างหน้านะครับ นี่ หน่อไม้คายนะครับ โอ้ไม้อะไรเป็นหนาม เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นหน่อไม้คาย อร่อยครับ น้ำมันหมดในปลาตลาด โอ้ นี่ต้นสนก็เยอะนะครับเนี่ยต้นสนต้นแปลกนั่นเป็นต้นสนนะครับ นู่นนะ สูงสวยงาม เส้นนี้ไปไหนไม่รู้เนี่ย ถ้าใครชอบคลิปตามป่าตามข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เที่ยวในเมืองไม่ได้ก็ต้องเที่ยวตามป่านะครับ เอาบรรยากาศเข้าป่าหนีโควิดนะครับ มานี่เรากลับไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าต้องเดินหน้าไปนี่มันก็จะไปทะลุหมู่บ้านเนาะ ไปทะลุหมู่บ้านดงสะคร่านนะครับ แล้วก็จะไป เจอกันที่น้ำตกนะครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นวัดป่านะครับ
มึงกันดิจ้า
ในกลางป่าเลยนะครับน่าจะเป็นวัดป่า
พอ ที่พ่อตั้งใจ
โอ้สาธุครับ
ได้อีกทางนึงก็มาสอบลงมานี่
อันนี้เป็นวัด ในกลางป่าลึกนะครับเรามาเจอได้ไงไม่รู้ครับ โอ้สวยงามครับเป็นวัดป่าตาดฟ้านะครับ สาธุครับ พระพุทธชยันตรีเมตตาโลกนาถครับ เป็นวัดป่าตาดฟ้านะครับ โอ้สวยงามครับ เอาไปครับเดี๋ยว น้องตาจะพาไปดูจุดชมวิว380องศาเอ้ย360องศา จากตรงนี้ไปก็จะมีจุดชมวิวเลย ของอะไรอะของที่ไหน
ตัดปะ
ของตาดฟ้านะครับจุดชมวิวนะครับ นั่นก็เป็นบริเวณศาลา วัดกลางป่านั้น ลึกเลยนะครับป่าเนี่ยวัดเนี่ย ไม่รู้มันทะลุมาได้ไงครับ
ก็เข้ามา เข้ามาละ
โอ้วัดใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เรามาถึงตรงนี้ทางเริ่มดีแล้วครับเมื่อกี้หลงไปในป่า โอ้ดูครับฝั่งนู้น ดูวิวครับสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่มันนะครับเขายังกำลังเริ่มปลูก
ที่เราออกมา
ไหน
เขา
นู่นนะ เป็นทิวข่าวตรงนู้นที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย หลงมาได้ไงไม่รู้ จากอยู่เขตน้ำหนาวนะครับลงมาทางเขตขอนแก่นนะครับ โอ้นี่ไงอะไร ว้าวที่ไหนนี่ โอ้สวยงามอยู่ จุดชมวิว ภูตาดฟ้านะครับโอ้ไฟไหม้ สวยไฟไหม้ครับ นี่เป็นจุดชมวิวภูตาดฟ้า นี่หรือภูตาดฟ้าตรงไหน นู่นครับไกลๆนู่นสวยอยู่นู่นครับตรงนู้นเป็นเหลี่ยมๆเป็นยอดๆอะผา ไดโนเสาร์หรือ
ผ่านเศร้า
เป็นเขตของภูผาม่านมันไกลไป ไม่ถึงครับ
วุ้นอำเภอภูม่าน เป็นตลาดขา
นู่นครับเป็นทิวแถวแล้วครับ สวยอยู่ หลังคาบ้านนู้นนะภูผาม่านหรือ นี่นเห็นอยู่
เมื่อกี้มันเป็น
ดูวิว ภูตาดฟ้าครับ หลงมาได้ไงไม่รู้โอเคครับตอนนี้เรามาทะลุถึงหมู่บ้านนะ
วัดตัดป่า
ทะลุมาถึงหมู่บ้านตาดฟ้าครับนั่นไงฟ้าอีกทีนึง มีปั๊มเติมน้ำมันไหม โอ้เป็นหมู่บ้านไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวตอนนี้เราหาปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เราหลงไปในป่าลึกอยู่ โอ้นี่ไง ร้านนะ มีไหมน้ำมัน
ไข่วัด
ฮะ
ไข่วัด
เขามีปั๊มน้ำมันไหมเนี่ย
ไข่วัด
อ๋อเป็นขวด โอ้มีน้ำมันขวดครับรอดตาย
กรอบ น้ำมันข้นนะ
เอาไหมเอาด้วยเลย <laughs> ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
28
28
ไปไง
เอาเติมน้ำมันด้วยปะ
ยังครับ ว่าแอนเนี่ย
โอ้มีน้ำอะไรเย็นๆกินมั้ย
เข้าไป รู้แล้ว
นี่ครับเจอแล้วน้ำตกตาดฟ้า เข้าไปลึกบ่
วะ
ฮะ นี่ครับน้ำตกตาดฟ้าเรามาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
เพราะว่า
ว่ามันจะมีน้ำไหมครับ มันค่อนข้างจะอยู่ลึกเนาะ เขาไม่ค่อยเข้ามากันครับ แต่เราจะมา นี่ครับน้ำตกตาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ สุดเราก็มาเจอมาถึงกันได้แล้วครับว้าวไปดูครับ
ไม่รู้กันนะ
โอ้น้ำเยอะอยู่ โอ้น้ำเยอะอยู่ครับ โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้ สวยสวย
มีน้ำอยู่
โอ้สวยครับโอ้เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันเหมือน โอ้ เห็นละเห็นเขาถ่ายรูปไปอะ มันเหมือนกับน้ำอะไรนะน้ำตก
ทิศมี
ทิศมีใช่ไหม
ใช่
เนาะมันคล้ายกันเลยครับ มันลงไม่ได้ไหม
ถ้าจะลงไปทางโน้นครับ
ฮะ เนาะ โอ้
น้องมีทางอะไรกันลูก บ้าปี
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับน้ำตกตาดฟ้านะครับ โอ้ถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะสวยมากเลยครับเพราะมันจะตกลงเป็นเนี่ยเป็นชั้นๆลงไปเป็นผ้าม่านอ่ะเป็นม่านแบบน้ำตกอะครับ โอ้สวยสวย แต่ผมจะลงไปดูข้างล่างถ่ายขึ้นมาข้างบนให้ดูนะครับ เสียงนก มันอยู่ในป่าลึกครับ โอ้ ไปตรงไหนข้างล่างอะ
ทางเลย
นี่ฮะลงไปได้ไหมเนี่ย
ไปหมดแล้ว
ดูครับมันจะเป็นน้ำตกเป็นแบบผ้าม่านลงไปชูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนู่นแล้วไหลลงไปเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนู่นถึงนู่นเลยครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมดูจาก ตรงบริเวณข้างบนน้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างล่าง บริเวณชั้นล่างของน้ำตกนะครับ โอ้ ทางก็ <laughs> ชันหน่อยนะครับ แต่ก็ลงไปได้อยู่ ถ้าเราลงไป ดูข้างล่างดูมาจากข้างบนมันน่าจะสวยงาม เสียแต่ตรงที่ว่ามันไม่มีน้ำครับ โอ้มันลักษณะเหมือนกับน้ำตกทิศมีเลยเนาะ เนี่ย ดูครับเป็นชั้นเลย